โอเค ก็ได้เวลาอันสมควร ก็จริงๆแล้วมันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งก็ ไม่ต้องเวินเวอร์ มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงก็อยากจะให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมวิเคราะห์ อะไรตรงเนี้ยเพราะว่า เอาไว้เผื่อเราจะได้ไปสอนทีมงานเราได้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องขำสมัยเด็กๆมันเป็นเรื่องขำขัน เรื่องนี้นะ มันเกิดมาเมื่อประมาณ20กว่าปีแล้ว ถ้านับประมาณนี้ก็น่าจะย้อนกลับไปเมื่อ40ปีที่แล้วละ สมัยเด็กๆเนี่ยใครเคยเห็นรถ6ล้อ6ล้อ Isuzu K110 มั่ง KS 110อะไรเนี่ยคันสีน้ำเงิน6ล้อหรือ4ล้อใหญ่อะบางทีมันเป็นทรงอย่างเงี้ย นะ ก็น่าจะรุ่นพอๆกันน่าจะเคยเห็นกันนั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ <laughs> ทีนี้ไอ้รถคันเนี้ยที่บ้านผมนะที่บ้านเนี่ยขายสังฆภัณฑ์ ขายสังฆภัณฑ์ขายของโชห่วยอยู่ส่วนหนึ่งนิดๆหน่อยๆไม่เยอะแล้วขายสังฆภัณฑ์ จริงๆก็ขายพวกเครื่องมือวัด ตอนเรียนมหาลัยเนี่ยเราก็เลือกผิดคณะไปหน่อย ตอนเรียนมหาลัยก็เลือกผิดคณะไปหน่อย ดันไปเลือกวิศวะเครื่องกล ถ้าไปเลือกวิศวะเครื่องมือวัดป่านนี้เจริญรุ่งเรืองไปแล้ว เครื่องมือวัดก็พวกสังฆทานนะจีวรสบง พวงมาลัยอะไรแบบนี้ ทีนี้ จะมีอาเจ๊กคนเนี้ยเรียกว่าอาเจ๊กเนี่ยแกจะขับรถ6ล้อขายขวดถ้วยถังกะละมังหม้อ แล้วข้างบนก็จะมีเชือกฟางมัดเต็มหลังรถมาเลยนะครับก็จะมีขวดมีถังมีกล่องสบู่มีพวงมาลัยมีพวงหลีด มีขันน้ำมีเครื่องพลาสติกมีเครื่องอุปโภคบริโภคที่ ใช้ในครัวเรือนมาขาย เหมือนร้านขายเครื่องพลาสติกสมัยก่อนอ่ะ ขายของเครื่องใช้ในครัวสมัยก่อน แล้วก็จะมาจอดหน้าบ้าน ช่วงประมาณ 1 ทุ่มถึงทุ่มครึ่ง เขามาปีละครั้ง ในช่วงเวลาที่เขามาเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่บ้านเนี่ยจะเป็นที่กินข้าวเย็นค่อนข้างดึก ก็คือตั้งแต่ทุ่มครึ่งไปถึงจะเริ่มกินข้าวเย็นประมาณนี้ ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งโดยพื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับก็จะกินข้าวช่วงนั้นอาเจกเนี่ยก็จะมาส่งของช่วงเวลานี้พอดี อาเจกเนี่ยก็จะเดินจอดรถหน้าบ้านปั๊บจอดเสร็จแกก็จะเดินลงมา อาเจ๊ สิ่งที่ผมจำได้ก็คือตลอด20ปีตั้งแต่เด็ก จำความได้ตั้งแต่เด็กจำความได้จนถึงอายุ20ประมาณนี้20ปี ที่ได้เจอ ปีละครั้ง อาเจก็จะมาจอดรถหน้าบ้านแล้วอาเจก็จะบอกว่า อาเจ ลือ สนใจ ถังน้ำไหมถังน้ำเอาไปทำสังฆทาน แม่ก็จะบอกว่าไม่เอา กล่องสบู่ว่าก็มีนะกล่องสบู่ ไม่เอา เชือกฟางเนี่ยลือใช้แน่นอนเลยเชือกฟางเนี่ยอ้วมีมาเยอะเลยเชือกฟางเอาไหมไม่เอา พวงมาลัยอ้วก็มีนะไม่เอา คือแม่ไม่เคยซื้ออะไรเลย และเจกก็ขับรถไป ผมจะเห็นภาพแบบเนี้ยปีละหนละถึงหนึ่งครั้งถึงสองครั้งที่แกจะมาที่บ้าน แล้วก็จะเวลาเดิม มาตลอดจนเราจำได้อะเราก็คุ้นเคยบอกโอ้โหแม่ไม่เคยซื้อของแกเลยเนาะ แม่ไม่เคยซื้อของแกเลยแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไรแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วก็เราบอกโคตรน่าสงสารเลยมาแม่งทุกปีเลย แต่ไม่เคยซื้อของเลยแต่แกก็ยังมาแวะทุกปี ทั้งที่รู้ว่ามาแล้ว แม่ไม่ซื้อ จนวันหนึ่งอ่ะจนวันหนึ่งเมื่อประมาณผมน่าจะประมาณสักช่วงนั้นเรียนปวสละน่าจะประมาณ20ละอายุประมาณสัก20อาเจก็พูดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจเลยมาจอดรถหน้าบ้านเวลาเดิมตอนกินข้าวเลย พูดแบบน้ำตาคอเบ้าเลยคราวนี้ เจ๊ เชือกฟางเอาไหมเชือกฟาง ไม่เอา กล่องสบู่เอาไหมไม่เอาสายสิงหัวก็มีแล้วนะสายสิงเอาไหมไม่เอา ไม่เคยซื้ออะไรเลยจนอาเจกบอกว่าโอ้โห เจ๊ เนี่ยอ้วเนี่ยมาหาลือทุกปีเลย มาหาลือทุกปีเลยแต่ลือเนี่ยไม่เคยซื้อของอ้วเลยไม่เคยอุดหนุนอ้วเลยแต่อ้วมาหาลือทุกปีเลย อ้วเนี่ยอกทงกับลือมากเลยที่อยากจะขายของให้ลือ อะไรแบบนั้นแบบเนี้ยนะเขาก็พูดแบบเหมือนน้ำตาจะคอเบ้าแล้วล่ะแบบน้อยเนื้อต่ำใจอะไรประมาณนี้ สิ่งที่แม่ผมตอบไปคำหนึ่ง สิ่งที่แม่ผมตอบไปคำหนึ่ง แม่ผมตอบว่า ลือจะมาขายของอ้วเนี่ย ลือจะมาขายของอ้วเนี่ย20 ปีนี่กันแล้วเนี่ยอ้วไม่เคยซื้อเนี่ย เพราะลือมาไม่ดูเวลา พอลือเนี่ยมาไม่ดูเวลาลือมาทีไรก็มืดแล้ว ลือมาทีไรก็มืดแล้วลือมาทีไรคนในบ้านก็กินข้าวแล้วกำลังกินข้าวอยู่ ถามว่าอ้วนเนี่ยจะต้องซื้อของลือไหม ถามว่าอ้วนเนี่ยจะต้องซื้อของลือไหมเพราะว่าอ้วกำลังนั่งกินข้าวเนี่ยแล้วจะให้อ้วลงไปเลือกของลงไปดูของลงไปเช็คของแล้วก็สั่งของลือให้ลือเอามาแล้วอ้วจะต้องจ่ายตังค์ตอนกินข้าวเนี่ย และไอ้เวลาเนี่ยอ้วก็กินเสร็จเดี๋ยวอ้วก็จะอาบน้ำนอนกันละ แล้วอ้วจะต้องมาเสียเวลาอะไรกับลือ นั่นคือสิ่งที่แม่ผมตอบ หลังจากนั้น ผมก็เรียน ไม่ได้เรียนในจังหวัดระยองนะปวส.กับพี่สาวก็เรียนมหาลัย ก็มีครั้งหนึ่งกลับมาแล้วก็เจอพอดี สิ่งที่ประหลาดใจก็คือว่า เดินก็ไปถามแม่ แม่ซื้อของอาเจกคนนี้แล้วเหรอ แม่ซื้อของอาเจกคนนี้แล้วเหรอแม่ก็บอกว่า ก็ซื้อแล้ว เพราะว่าอะไรไหม จากเดิมที่เขามาประมาณ1 ทุ่ม2 1 ทุ่มกว่าทุ่มครึ่ง2 ทุ่มเขาเปลี่ยนเวลามา4 โมง 5 โมงเย็น เขาเปลี่ยนเวลามา4 โมง 5 โมงเย็นก็บอกก็ช่วยเขาซื้อสงสารเขา อันเนี้ยเป็นเรื่องเล่าที่บอกหลังจากนั้นนะแม่ผมก็ซื้อของจากอาเจกคนเนี้ย ทุกๆครั้งที่เขาแวะมา ทุกๆครั้งที่เขาแวะมาจริงๆเรื่องเล่ามันก็มีอยู่แค่นี้แหละ แต่ผมว่าพวกคุณเนี่ยพวกเราเนี่ยได้อะไรจากเรื่องเล่าบ้าง ได้อะไรจากเรื่องเล่านี้บ้าง อยากจะให้ช่วยแชร์ความคิดเห็น มีไหม อ่ะพี่หนิงมาว่ามา
อันดับแรกคืออาเจกมีความพยายาม แล้วก็มีความอดทนที่จะ ไปเสนอขายกับลูกค้าเนาะ อันที่สองคือว่าแต่ว่าในความที่เขามีความขยันมีความอดทนตรงเนี้ยแต่เขาลืมไปในเรื่องของการไปให้ถูกเวลาของที่ณเวลาที่ลูกค้าจะทำการซื้อกับการตัดสินใจ เพราะว่าถ้าอย่างปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องมีการนัดลูกค้าก่อนใช่ไหมคะที่จะไปพบในถ้าตรงนั้นคือเป็นในส่วนที่ดีที่เราควรจะต้องทำก่อนคือมีการวางแผนในการก่อนการทำงานนั่นเองนะคะ โอเคขอแชร์สองเรื่องค่ะเดี๋ยวเผื่อท่านอื่นๆด้วย
มีใครมี ความคิดเห็นอะไรไหมพี่เจี๊ยบน้องนัทน้องหนูนา พี่ติ่งครูยุ้ยมาไม่ทัน อยากให้ร่วม เอาพี่เจี๊ยบก่อนก็ได้พี่เจี๊ยบก่อนก็ได้เปิดกล้องนะนี่พี่เจี๊ยบก่อนก็ได้มา จะเป็นผู้นำแล้วต้องแสดงความคิดเห็น อ่ะน้องหนูนาน้องหนูนา
หนูเหมือนพี่หนิงเลยค่ะ
เหมือนพี่หนิงเลย ก็ โอเค จริงๆแล้วมันก็คืออยากจะให้รู้เรื่องราวตรงนี้นะคือบางครั้งเนี่ย มีความอดทน เยอะมีความขยันมีความหมั่นเพียร แต่แม่งไม่ถูกที่ถูกเวลา ไม่เกิดประโยชน์นะครับไม่เกิดประโยชน์ ขยันแทบตายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูเลยว่าสิ่งที่จะกระทบ ต่อคนอื่น อยากได้เรามีความอยากได้เรามีความอยากได้ แต่เราไปเอาความอยากได้ของเราเป็นที่ตั้งอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้อง นะครับมันก็ไม่ถูกต้องนะ ฉะนั้นเนี่ยบางทีที่เขาอดทนเนี่ยเราเห็นความพยายามเลยเราตอนแรกเด็กๆเราคิดโอ้โหเจ็กคนนี้แม่ง ความพยายามสูงมากความอดทนสูงมากเลย มาได้ทุกปีรู้ว่าไม่ซื้อก็มารู้ว่าไม่ซื้อก็มานี่คือระบบของเซลล์แบบเก่า ไปก็มาแวะหาไปก็มาแวะหาไปก็มาแวะหานี่คือระบบเซลล์แบบเก่านะ คือมาแต่ไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือไม่ได้ก็คิดว่ามาแล้วเดี๋ยวก็เจอมาแล้วเดี๋ยวก็เจอสักวันหนึ่งเขาก็จะซื้ออะไรแบบนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าใช้ความพยายามความอดทนไม่ถูกที่ถูกเวลา แล้วเราก็ไม่ได้ดูว่า สิ่งที่เราอยากได้เนี่ย มันตรงตามความต้องการของลูกค้าเราไหม ใช่ไหม ถ้าไม่ตรงความต้องการไปไม่ถูกที่ไปไม่ถูกเวลา หายนะเกิดขึ้นทันที เราอยากจะไปหาผู้มุ่งหวังเราอยากจะไปหาลูกค้า ไปไม่ถูกเวลา เพราะเวลาของเราอย่าเอาเวลาที่เราสะดวก เราอย่าคิดว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เราสะดวก แต่เราจะไปหาผู้มุ่งหวังเราจะไปหาลูกค้าเราจะไปหาทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการตรงนั้นน่ะ เราจงเอาเวลาที่สะดวกของเขา เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าได้เวลาที่สะดวกของเขาเนี่ย มันมีเวลาที่ได้คุยได้สอบถาม มันมีเวลามากพอที่จะได้พูดคุยกัน ถ้าเราไปเวลาสะดวกของเรามึงสะดวกตลอดเวลาเลยแต่เขา กูมีเวลาให้มึงแค่5 นาที10 นาทีถามว่าคุยได้รู้เรื่องอะไรบ้าง ใช่ไหม อันนี้เป็นข้อคิดเพราะว่าจริงๆวันนี้ไม่ได้มีเรื่องเล่าเยอะแยะหรอกไม่ได้มีเรื่องเล่าเยอะแยะ แต่ก็มองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์ได้เพราะว่า อันเนี้ย มันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเห็นมาโดยตรงเลย มันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเห็นมาโดยตรงเพราะว่า น่าจะมีเสียงสะท้อนของผมนิดหน่อย ทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่า อดทน20 ปี ติดการขายไม่ได้ เราอยากจะเป็นนักขายยอดนักขาย แต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องอย่างเงี้ย เราก็เป็นยอดนักขายไม่ได้ นะ